ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการเปิดบันทึกตำนานในวันนี้ จะนำพาท่านทั้งหลายไปเปิดบันทึกตำนานถึงเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ หัวเมืองใหญ่ฝ่ายเหนือของประเทศไทย ที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั้งไทยและต่างประเทศ ต่างนิยมไปท่องเที่ยวเพื่อชมศาสนสถานสำคัญสำคัญมากมายหลายแห่ง และจะได้กราบนมัสการพระสงฆ์ที่เปี่ยมไปด้วยศีลาจริยวัตรอันงดงาม เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมสูงส่ง ครูบาเจ้าที่มีอายุ เก้าสิบแปด ปี อยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ พระครูวรวุฒิคุณหรือครูบาอินอินโท หรือที่สาธุชนทั่วไปเรียกท่านว่า ครูบาฟ้าหลั่ง ถึงแม้ท่านจะมีอายุมากแล้วแต่ท่านก็ยังสงเคราะห์ญาติโยมสานุศิษย์และผู้ที่เคารพไปกราบไหว้ท่านโดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ตามคำบอกเล่าของท่านพระครูวรวุฒิคุณ ชื่อเดิมท่านว่าอิน ท่านเป็นบุตรของนายหนุ่ม และนางคำป้อเขียวคำสุข ท่านเกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พอศอสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ตรงกับเดือนสามเหนือแรมห้าค่ำปีเถาะวันเสาร์ ณ บ้านทุ่งปุยตำบลยางครามอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โดยเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ขณะนั้นคือ เจ้าอินทรวโรรสสุริยวงศ์ ครูบาอินท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาห้าคนด้วยกัน ท่านเป็นคนที่สองท่านใช้นามสกุลต่างไปจากบิดามารดาและพี่น้องเนื่องจากสมัยก่อนไม่มีนามสกุลใช้มาเริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่หก ต่างคนต่างก็ตั้งนามสกุลกันเอง ท่านบวชอยู่ท่านก็แต่งนามสกุลเองว่าวุฒิเจริญเพื่อให้เจริญในพระพุทธศาสนาท่านเติบโตมาในครอบครัวของชาวนา ชีวิตในวัยเด็กก็เรียบง่ายไม่ต่างไปจากเด็กในสมัยนั้นโดยทั่วไป คือช่วยครอบครัวทำงานทำการพออายุสัก สิบเอ็ด สิบสอง ปีก็ไปอยู่วัดเพื่อเรียนหนังสือ ท่านว่าสมัยก่อนอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ปีก็ดูยังเด็กอยู่ตัวไม่ได้ใหญ่โตอะไรเนื่องจากสมัยก่อนเด็กกินนมแม่ไม่ได้บำรุงด้วยนมวัวเช่นในปัจจุบันนี้ เมื่อมีลูกศิษย์ถามถึงอุปนิสัยในวัยเด็กของท่านว่ามีแววอย่างไรบ้าง ที่ทำให้ท่านบวชอยู่ในพระพุทธศาสนานานจนถึงทุกวันนี้ท่านตอบแต่เพียงว่าท่านก็มีความเมตตาเอ็นดูสัตว์ไม่เคยทรมานสัตว์ ท่านกำพร้าบิดาเมื่ออายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีก่อนไปอยู่วัดทุ่งปุย พ่อของท่านเสียชีวิตตั้งแต่อายุประมาณ ห้าสิบ ปี โยมแม่รับภาระในการเลี้ยงดูบุตรธิดาโดยมีพี่ชายคนโตของท่านเป็นหลักช่วยครอบครัว ส่วนท่านเองหลังจากเข้ามาเป็นเด็กวัดที่วัดทุ่งปุยตำบลยางครามซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้านแล้วก็อยู่ในบวรพุทธศาสนามาโดยตลอดอยู่วัดนอนวัดช่วยทำงานในวัดอุปถากครูบาอาจารย์ไปพร้อมๆกับการศึกษาเล่าเรียน การเรียนเบื้องต้นจะเรียนภาษาล้านนา และเรียนสวดมนต์บทต่างๆสมัยก่อนคนล้านนานิยมบวชเณรมากกว่าอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ คนที่จะบวชเณรได้ต้องเป็นเด็กวัดก่อนสักปีหนึ่งหรือสองปีและท่านก็ได้บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุได้สิบสี่ปีที่วัดทุ่งปุยเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยหกสิบโดยมีเจ้าอธิการยศหรือครูบามหายศเป็นพระอุปชา และเมื่อเป็นเณรอายุได้สิบห้าปีท่านก็เริ่มปฏิบัติสมถกรรมฐานแบบอานาปานสติโดยใช้คำภาวนาว่าพุทโธ โดยมีท่านครูบามหายศอุปชาของท่านเป็นผู้สอน หลังจากท่านปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ตามธรรมดาเมื่อเณรเรียนจบแล้วก็จะมีการปรึกษาหารือกันระหว่างเณรกับเจ้าอาวาสว่าจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ต่อหรือไม่ถ้ายอมอุปสมบทพ่อแม่ก็จะพลอยดีใจถ้าไม่อุปสมบทก็จะลาสิกขาไปส่วนท่านเองได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดทุ่งปุยโดยอุปสมบทณพัทธสีมาวัดป่าลานตำบลยางครามเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาอายุได้ยี่สิบปีบริบูรณ์ ฉายาในตอนนั้นคือพระอิน อินโท โดยเจ้าอธิการยศเป็นพระอุปชา พระอธิการกว้างวัดสองแควเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอธิการอ้ายวัดทุ่งปุยเป็นพระอนุสาวนาจารย์เอาละครับช่วงนี้ เรามาพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเปิดบันทึกตำนานกันต่อครับ เมื่อสักครู่เรากำลังเปิดบันทึกตำนานครูบาอินแห่งวัดฟ้าหลั่งอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เราจะไปเปิดบันทึกตำนานของท่านกันต่อ ทางด้านการปฏิบัติครูบาอินยังคงปฏิบัติพุทโธต่อไปโดยเรียนกับท่านครูบามหายศอุปชาของท่าน การปฏิบัติเมื่อตอนเป็นพระภิกษุนั้นท่านว่ายิ่งต้องระวังในศีลมากขึ้นกว่าตอนเป็นเณร เนื่องจากศีลในพระภิกษุมีถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อส่วนเณรนั้นมีศีลเพียงสิบข้อเท่านั้นหลังจากออกพรรษาแล้วท่านจะไปออกรุกขมูลที่ป่าช้าท่านเล่าว่าสมัยก่อนนั้นการออกธุดงค์ไม่เป็นที่นิยมของพระทางเหนือนัก ต่างจากพระทางอีสานที่เดินธุดงค์กันเก่ง ครูบาอาจารย์สายของท่านไม่ได้ออกเดินธุดงค์ ท่านจึงไม่ได้ออกเดินธุดงค์
แล้วหลวงปู่ได้มีโอกาสออกธุดงค์ไหมครับ
ไปตาม เออเขาเนี้ยมันได้ออกออกไปจาก ต่างจังหวัด ไปตามอำเภอเนี่ย มันแต่ก่อนนี้มันออก <coughs> มัน เพิ่นว่าออกลูกขมูล
ครับ
เนี่ยอยู่ตามอำเภอเขาเนี่ย สี่สามวันเจ็ดวัน
หลวงปู่มีสายธรรมที่ร่วม รุกขมูลกับหลวงปู่ไหมครับ สายธรรม สมัยนั้นหลวงปู่ไปกับพระอาจารย์รูปใดครับ
อืม โอ้มันน่าเสียไปหมดแล้ว
ครับ
เรื่องที่ครูบาอินประทับใจและเล่าถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพของครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาและเรื่องที่ท่านไปศึกษาวิปัสสนากรรมฐานที่วัดมหาธาตุกรุงเทพ โดยเรื่องการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพของครูบาศรีวิชัยนั้นท่านเล่าว่าครูบาศรีวิชัยได้รับการเคารพนับถือมากในสมัยนั้น เนื่องจากการปฏิบัติของท่านเป็นที่ศรัทธาของพระเณร ที่สำคัญคือการฉันเจ การนั่งหนัก ครูบาศรีวิชัยปฏิบัติธรรมโดยใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เมื่อครูบาศรีวิชัยสร้างทางขึ้นดอยสุเทพนั้นท่านว่าตรงกับสมัยของพระยาพหลพลพยุหเสนา มีคนมาจากที่ต่างๆมาช่วยกันสร้างถนนทั้งพวกคนเมืองพวกยามพระเณรก็ด้วย แต่ละคนเอาขอบกหรือว่าจอบไปช่วยกันบางคนก็เอามาถวายโดยไปซื้อมาจากตลาด พวกวัดทุ่งปุยก็ไปร่วมสร้างด้วยในนามของวัดทุ่งปุย คราวนั้นครูบาอินและโยมแม่ก็ไปช่วยด้วย การสร้างทางแบ่งเป็นตอนๆท่านเล่าว่าสนุกมากกินนอนอยู่กันที่นั่น นอนกันตามป่าโดยทำซุ้มทำตูบนอนกัน ตกกลางคืนพระภิกษุก็ช่วยกันระเบิดหินเพื่อทำถนนหนทาง ท่านว่าครูบาศรีวิชัยต้องการให้มีวัดรายทางขึ้นไป จนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพคือเริ่มที่วัดศรีโสดาเท่านั้น ครูบาอินอยู่สร้างทางจนหมดช่วงของวัดทุ่งปุยก็เดินทางกลับ เรื่องราวการไปศึกษาวิปัสสนาที่วัดมหาธาตุท่านได้ไปศึกษาวิปัสสนาที่วัดมหาธาตุกรุงเทพมหานคร เมื่ออายุประมาณห้าสิบเอ็ดปี ท่านอธิบายความแตกต่างระหว่างสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานว่า สมถกรรมฐานทำให้ใจสงบเป็นเรื่องสมาธิส่วนวิปัสสนานั้นเป็นเรื่องของการฝึกสติการฝึกตามแนวสติปัฏฐานสี่ ท่านเคยไปฝึกกับพระเทพสิทธิมุนี โดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์ซึ่งขณะนั้นเป็นพระพิมลธรรม อาจอาสภะ เป็นประธานครูบาอาจารย์จากทางเหนือที่ไปปฏิบัติวิปัสสนาในครั้งนั้นก็มีครูบาพรหมจักร ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าครูบาอินทจักรวัดน้ำบ่อหลวงท่านอาจารย์ทองสิริมังคโลวัดร่ำเปิงปัจจุบันเป็นที่ พระสุพรหมญาณเถระ เมื่อท่านสำเร็จกลับมาแล้วก็มาฝึกสอนพระภิกษุสามเณรญาติโยมตามวิธีนี้ท่านว่าลูกศิษย์ของท่านปฏิบัติกันได้ผล ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของครูบาอินยังมีอีกมาก เราจะพักกันอีกสักครู่ก่อนนะครับก่อนที่จะได้มาเปิดบันทึกตำนานของครูบาอินกันต่อหลังจากพักชมโฆษณากันครู่เดียวครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่ จำนวนราษฎรในหมู่บ้านสันหินเพิ่มมากขึ้นจึงต้องการโรงเรียนสำหรับบุตรหลานได้ร่วมกันเข้าชื่อขออนุญาตใช้ที่ดินของกรมทางหลวงที่สงวนไว้มาสร้างโรงเรียน ซึ่งกรมทางหลวงก็ได้อนุญาตเมื่อเตรียมที่ทางเรียบร้อยแล้วชาวบ้านสันหินหรือฟ้าหลั่ง ก็ได้ร่วมกันไปอารัธนานิมนต์ครูบาอินสมณศักดิ์ขณะนั้นก็คือพระครูอินเป็นประธานสร้างโรงเรียนซึ่งท่านก็ได้รับและพอดีจะถึงฤดูเข้าพรรษาทางคณะศรัทธาจึงช่วยกันแผ้วถางที่วัดร้างฟ้าหลั่งสร้างเป็นอาราม และอารัธนาให้ท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่นเลย และขณะเดียวกันก็เตรียมการสร้างโรงเรียนต่อไปโดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการเลย ได้ใช้เวลาในการสร้างเป็นเวลาหนึ่งปีหกเดือนจึงแล้วเสร็จส่วนทางวัดทุ่งกุยซึ่งเป็นวัดเดิมของท่านก็ได้มอบให้พระบุญปันปัญโยซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติผู้พี่ผู้น้องและได้บวชหลังท่านหนึ่งพรรษารักษาการแทน วัดฟ้าหลั่งก่อนที่ครูบาอินจะมาอยู่ที่นั่นนั้นเป็นวัดร้าง ยังมีโบราณวัตถุสถานหลงเหลืออยู่ ที่ชื่อว่าวัดฟ้าหลั่งนั้นตามคำบอกเล่าของคนโบราณที่สืบทอดกันมาก็คือเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก กล่าวคือหากปีใด ฟ้าฝนแห้งแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลพวกชาวบ้านจะพากันเอาข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนและนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีบวงสรวงเทวดาเพื่อขอฝน เมื่อทำพิธีถูกต้องจะปรากฏว่าบนท้องฟ้าจะมืดมัวและเต็มไปด้วยก้อนเมฆแล้วฝนก็จะลังลงมาจากท้องฟ้าอย่างไม่ขาดสายชาวบ้านจึงตั้งชื่อว่าวัดร้างฟ้าหลั่ง
ช่วงที่หลวงปู่มาอยู่ที่ วัดฟ้าหลั่งนี่หลวงปู่ได้เริ่มพัฒนาอะไรเป็นครั้งแรกครับ หรือปฏิสังขรณ์อะไรครับ
ครั้งแรกแบบ กำแพงก่อน
ครับ
สร้างกำแพงก่อน กำแพง ทีแรกอะสร้างโบสถ์ก่อน ทุน สร้างโบสถ์ก่อน พอเสร็จตั้งโบสถ์ก็นอกนั้นก็สร้างต้นไป เจดีย์นี้สร้างทีหลัง
ครับเพราะผมจำได้เจดีย์ทำทีหลังผมมาทัน หลวงปู่กำลังสร้างเจดีย์ครับซุ้มประตูอยู่
สภาพของวัดที่เห็นในปัจจุบันท่านค่อยๆสร้างขึ้นทั้งสิ้นคติการสร้างของครูบาก็คือค่อยทำไป ท่านไม่บอกบุญให้ใครเป็นทุกข์เดือดร้อนท่านมักจะสั่งสอนลูกศิษย์เสมอ ว่าอย่าทำบุญให้ตนเองเดือดร้อน ให้ทำตามกำลังศรัทธา
เรื่อง ธรรมะนั้นบางคนเขาก็ มา เป็น อันนี้กันนะก็เลยอู้เรื่องธรรมะให้ฟัง ให้มีความอด ขันติความอดทนต่อกัน จะไปถือกัน บอกให้เขาแนะนำ ขันติพระพุทธเจ้าคนนึง <coughs> สอนว่าขันติความอดทน อดเอา อยู่กับกันมันก็จะเจริญต่อไป มันมีความอดนี่มันก็เอา มาเจริญนะชีวิตอยู่ต่อไปกันมาใครเจริญ
ครูบาอินหรือครูบาฟ้าหลั่งนั้นเป็นพระสงฆ์สุปฏิปันโนพระผู้ซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งทำให้ผู้พบเห็นมีความชุ่มเย็นเสมอท่านแม้ว่าจะมีอายุมากแล้วก็ตามแต่ก็ยังดูแข็งแรง และปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของท่านมิได้ขาดคือการทำวัดเช้าเย็นพร้อมกับเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาในตอนเช้ามืดและตอนก่อนนอน
หลวงปู่โดยมากนี่เป็นพระที่ สมถะท่านไม่ค่อยจะ ทำอะไรแบบว่าออกหน้าออกตาอะไรแบบทำแบบเงียบๆนะ กิจวัตรประจำวันของท่านก็มีอย่างเงี้ยพระเณร ถ้าอยู่กับวัดอยู่กับหลวงปู่นี่จะ ใช้เวลาได้มากในการท่องบทหนังสือ แล้วก็เช้าเย็นทำวัดนะฮะทำวัดสวดมนต์เวลาเย็นเช้านี่ก็บางครั้งก็ตีสี่ทำวัดเช้าเสร็จก็นั่งสมาธิจนสว่าง
ครับ
<laughs> จะเป็นกี่นาทีก็ไม่รู้นะ
ครับ
สว่างเมื่อไหร่ก็ไปบิณฑบาตกัน บิณฑบาตเสร็จสัตว์เรียบร้อยก็มาฉันฉันอาหารเรียบร้อยก็สวดมนต์อนุโมทนาพระอีกที นอกนั้นก็แยกย้ายกันไปท่องบทหนังสือ
ครับ
ตามตำราบ้างนั่งสมาธิภาวนาบ้าง เวลาท่านรับแขกก็ช่วงเช้านี่ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งนะฮะ แล้วนอกนั้นท่านก็จะพักเคยไปรับอีกทีก็สามโมงเศษ
ครับการเข้าพบหลวงปู่ยากไหมครับ
การเข้าพบหลวงปู่นี่ไม่ยากฮะขอให้รู้เวลาว่าท่านออกเวลาไหนแล้วเวลาไหนแค่นั้นถ้าว่าเวลาท่านพักละจะเป็นใครก็แล้วแต่ท่านจะรับมาแม้แต่พระเลขาก็ไม่มีสิทธิ์จะเข้าในกุฏิของท่านได้เลยท่านจะล็อกของท่านเองหมดนะ
ครับผม
อย่างทุกวันที่ผ่านมานี่ท่านช่วยเหลือตนเองได้หมด
ครับ
และหากว่าท่านมีโอกาสได้ไปจังหวัดเชียงใหม่ก็อย่าลืมไปกราบขอพรท่านด้วยตนเอง และณโอกาสนี้ท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนาน ขอได้พร้อมใจกันรับฟังพรอันประเสริฐ จากพระครูบาอิน อินโท หรือท่านพระครูวรวุฒิคุณวัดฟ้าหลั่งอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกันทั่วประเทศณบัดนี้
นมัสการหลวงปู่ฝรั่งในที่ขากาลวันนี้แล้วก็ได้ถ่ายรูปไปในที่ขากาลวันนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนเจริญไปด้วยอายุปีอายุเดือน อายุวันอายุยามโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามแม่นอยู่คือมีใจไปคือมีโจกมีลาภ ตั้งแต่มันนี้เป็นต้นไปแล้วก็ขอให้ในพ้นจากแก่ยังโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้นว่าเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยาม เคาะเจ็บเคาะไม่เคาะไข้เคาะหนาวเคาะเมื่อหลับเมื่อตื่นเคาะเมื่อยืนเมื่อเตียวเคาะเมื่อเลี้ยวเมื่อผ่อเคาะเมื่อคืนบ่หัน เคาะเมื่อวันบ่รู้เคาะเมื่ออู้เมื่อจ๋าเคาะนานาต่างๆสามสิบเคาะไปหน้าห้าสิบเคาะไปหลัง เคาะไปหลังอย่าได้มาอยู่ท่าเคาะไปหน้าอย่าได้มาจนเคาะไปบนอย่าได้มาใกล้ เคาะขี้ไรอย่าได้มาปานถูกต้องจงให้ตกไปตามพระอาทิตย์ไกลแสนขอบจงให้ตกไปตามพระจันทร์ที่นอกฟ้าจักรวาล จงให้ตกไปตามพระอังคารที่เพื่อเชียงแผ่นดินสุดจงให้ตกไปตามพระพุทธที่ป่าไม้ดงเย็นเมื่อเช้าที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ศาสนา จงให้ตกไปตามพระพันมักฐานแต่ต้องในแห่งห้องเมืองอุดรสุขเสาลาหูเกตตังเก้าได้รับผลดีแล้วจงให้ตกไปใต้ลาใต้ขอบฟ้าจักรวาลพ้นแล้ว ขอนำมามายังลาภาษการคือโจกลาภโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามแม่นอยู่คือมีใจไปก็ขอให้มีโจกมีลาภ ตั้งแต่มันนี้เป็นต้นไปนั้นอย่าการอย่ากาแต่นี้นี้สปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโควินัสสตุมาเตภวัตวันรโยสุขีติขยุโกภวะอภิวา ตานาสีลิสานิจังวุธาปัจจยิโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง